สวัสดีเช้าวันพุธที่ 24 พฤษภาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในเช้าวันนี้เราก็มีข่าวดีจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคยนะคะ ซึ่งข่าวดีล่าสุดวันนี้เนี่ยทางด้านพรรคก้าวไกลที่กำลังจะจัดตั้งรัฐบาล ก็ได้มีการประกาศเตรียมที่จะออกนโยบายใหม่เพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยรวมถึงกลุ่มเปราะบางโดยจะให้ความช่วยเหลือรายละตั้งแต่ 1,000 ถึง 2,500 บาทเลยนะคะเพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะซึ่งสำหรับมาตรการใหม่ที่จะออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจะช่วยเหลือในรูปแบบไหนแล้วใครจะได้รับกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราก็มาดูกันได้เลยซึ่งสำหรับพรรคก้าวไกลตอนนี้ก็คือเตรียมที่จะชงมาตรการใหม่เพื่อที่จะออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มีรายได้น้อยหรือกลุ่มเปราะบางทั่วประเทศนั่นเองนะคะและสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็นำข่าวสารมาจากฐานเศรษฐกิจซึ่งมีการเปิดมุมมองเศรษฐกิจของสิริกัญญาตันสกุลว่าที่รองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นของพรรคก้าวไกลซึ่งมีการประกาศถึงนโยบายด้านเศรษฐกิจของพรรคที่พร้อมผลักดันทันทีหากได้เข้ามาเป็นรัฐบาลนะคะเดี๋ยวเราก็มาดูกันตั้งแต่เรื่องแรกเลยสำหรับความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลแม้เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นหลังจากรวมเสียงพรรคร่วมได้313เสียงแต่ถึงกระนั้นก็ยังต้องผ่านด่านหินอีกหลายด่านก่อนจะจัดตั้งรัฐบาลได้ซึ่งถ้าหากทำได้จริงตามเป้านะคะชื่อหนึ่งที่แบเบอร์ว่าจะเข้ามานั่งเป็นรัฐมนตรีคุมกระทรวงเกรด A นั่นก็คือคุณสิริกัญญาตันสกุลนั่นเองโดยมีการคาดหมายว่าจะได้นั่งในตำแหน่งว่าที่รองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งที่ผ่านมาทางฐานเศรษฐกิจก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษคุณสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลถึงนโยบายด้านเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลที่พร้อมจะผลักดันทันทีหากได้เข้ามาเป็นรัฐบาลนะคะ นั่นก็คือ1เลยในเรื่องของการเติมเงินเข้ากระเป๋าสตางค์นะคะรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลยอมรับว่าการหารายได้ของประเทศที่ผ่านมาเราดูเฉพาะตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP เป็นหลักแต่ไม่ได้ดูเงินในกระเป๋าของพี่น้องประชาชนดังนั้นจึงต้องกลับมาคิดทบทวนกันใหม่โดยต้องหันมาให้ความสำคัญกับรายได้ครัวเรือนรายได้เกษตรกรและรายได้ SME เป็นหลักซึ่งทั้งหมดนั้นจะต้องเติบโตไปตามทิศทางเดียวกับเศรษฐกิจซึ่งที่ผ่านมาเราทำให้ GDP โตก็จริงเช่นในช่วง8ปีที่ผ่านมา GDP โตขึ้นไป 20% และกำไรภาคเอกชนก็โต 30% แต่กลับหล่นเข้ากระเป๋าของประชาชนแค่ 3% เท่านั้น ดังนั้นถ้าเราจะให้เศรษฐกิจโตแล้วรายได้ของคนเติบโตไปด้วย ก็จะต้องหาแนวคิดใหม่นั่นเองนะคะสำหรับการผลักดันนโยบายของพรรคก้าวไกลทั้งหมดสิริกัญญายืนยันว่าจำเป็นต้องใช้กลไกภาครัฐมาเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อน ซึ่งจำเป็นต้องปรับโครงสร้างให้เหมาะสมเพื่อทำรากฐานให้มั่นคง หยุดแช่แข็งชนบทไทย ทลายทุนผูกขาด ยกเลิกกฎหมายที่ไม่จำเป็นให้กลุ่ม SME และส่งเสริมอุตสาหกรรมใหม่โดยกลไกภาครัฐที่จะต้องเข้ามาขับเคลื่อนเศรษฐกิจมี 3 ส่วนสำคัญนั่นก็คือ 1 คืองบประมาณ 2 คือกฎระเบียบและ 3 ปรับรูปแบบวิธีการบริหารจัดการภาครัฐนั่นเองนะคะ และที่สำคัญจะต้องมีการดันนโยบายสวัสดิการก้าวหน้า ซึ่งนโยบายหนึ่งที่พรรคก้าวไกล ทยอยมาใช้ในการหาเสียงและพร้อมผลักดันให้ออกมาเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญให้ได้นั่นก็คือสวัสดิการก้าวหน้าตั้งแต่เกิดจนตายนั่นเองนะคะ โดยรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลยอมรับว่าที่ผ่านมานโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสุดท้ายแล้วต้องผ่านการคัดกรองมากแถมยังได้ไม่ตรงคนที่ควรจะได้ ดังนั้นพรรคจึงปรับรูปแบบให้เป็นสวัสดิการถ้วนหน้าจะเกิดผลที่ดีกว่า โดยสำหรับนโยบายด้านสวัสดิการตั้งแต่เกิดจนตายจะใช้งบประมาณทั้งหมด 6.5 แสนล้านบาท เช่นของขวัญแรกเกิด 3,000 บาท เงินเด็กเล็กเดือนละ 1,200 บาท เรียนฟรี ค่าแรงขั้นต่ำปรับขึ้นทุกปี เริ่มต้นวันละ 450 บาท ประกันสังคมถ้วนหน้า เงินผู้สูงวัยและคนพิการจะต้องได้เดือนละ 3,000 บาท เติมเน็ตฟรี 1 กิกต่อเดือน วัยทำงานจะมีเงินค่าเช่าบ้านเดือนละ 1,000 บาทด้วยนะคะ หรือว่าคนที่ผ่อนบ้าน ซึ่งสำหรับคนจนที่ผ่อนไม่ได้ตรงนี้เนี่ยรัฐจะช่วยผ่อนให้เดือนละ 2,500 บาท ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำทันทีหลังจากที่ได้เข้าเป็นรัฐบาลนะคะ ส่วนแหล่งรายได้ที่จะนำมาใช้เติมสวัสดิการก็จะมีการลดขนาดกองทัพก็คือลดงบกลาง ลดโครงการที่ไม่จำเป็น เงินปันผลรัฐวิสาหกิจ เก็บภาษีความมั่งคั่งจากคนรวยที่มีทรัพย์สินเกิน 300 ล้านบาท เก็บภาษีที่ดินรายแปลงและรวมแปลง เก็บภาษีนิติบุคคลทุนใหญ่ ปฏิรูปสิทธิประโยชน์ BOI เพิ่มประสิทธิภาพจัดเก็บภาษีรวมถึงการทำหวยบนดินด้วย ซึ่งงบประมาณที่จะเอามาใช้ทำสวัสดิการก้าวหน้า หลายคนก็กังวลว่าเป็นภาระทางการคลังหรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยทางพรรคก้าวไกลก็ได้มีการ balance โดยจะหาเงินมาใช้ในส่วนนี้ โดยยกมาจากงบประมาณ ซึ่งจะต้องมีการจัดสรรให้ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดูกันเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลก็คาดว่า น่าจะได้จัดตั้งรัฐบาลแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับสิ่งที่ทางพรรคก้าวไกลจะมีนโยบายใหม่ออกมาให้กับทุกคนนั่นก็คือกลุ่มที่จะได้รับก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางนั่นเองนะคะ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราก็จะมีข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ